อ่าครับ
ครับโอเคครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นใบส้มแป้นครับผมอ่าใช่ใบอ่อนอ่าเดี๋ยวเราได้ใช้ในแกงคั่วแต่เดี๋ยวนี่เป็นเมนูแกงคั่วปลาดุก ใส่ใบส้มแป้นอันเลย ตั้งกระทะใส่น้ำเท อ่า อยู่เรื่องแปลเลย นะโอเคครับท่านผู้ชมใส่ปลาเลยครับ ตามโดยใบส้มแป้นครับ
ไม่ต้องเป็น
อ่าต้องการให้มันน้อมแล้วก็เปื่อยดี กลางกลางเลยครับท่านผู้ชม หยอมาตัวเรือมาเลยครับ ครับ อันนี้เมนูโบราณครับ ชัดเจนมาเลย
อ่าครับ
ครับโอเคครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นใบส้มแป้นครับอ่าใช่ใบอ่อน อ่าเดี๋ยวเราได้ใช้ในแกงคั่วแต่เดี๋ยวนี่เป็น เมนูแกงคั่วปลาดุก ใส่ใบส้มแป้น
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอ่าพบกับรายการสยามเมืองยิ้มสยามระไมโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ใกล้เรานี่ไอ้ยาครับพอดีอยู่ที่บ้านสวนรวมตะตีกับท่านผู้ชมมานี่ได้ปลาดุกหน้ามา
ครับ
เดี๋ยวว่าจะเอาน้องกันไปหาปลาดุกหน้ามา ถึงกับว่าแกงคั่วมานี่ครับ
แกงคั่ว
ว่าเราจะแกงปลาดุกหน้าคั่วใส่กี่ปลากไว้
คั่ว เมนูแปลกๆเปลี่ยนกันไม่เคยกินไป
อ่า ใส่กี่ปลากไว้แล้วก็ตามด้วยอ่าต้มเป็น
ไป ไปไปต้มเป็น
อ่าใบต้มเป็นครับผม
ต้มเป็น
ครับอันนี้ใส่ไปรุดเลย
โอเค
เป็นแกงคั่วครับผมแกงคั่ว
ครับผมนี่ก็เปิดเลยนี่
อันนี้แกงเลย
แกงเลย
ครับแกงเลยเดี๋ยวให้น้องกันติ้มเครื่องกูมีตำปลา
ได้ครับ
โอเคครับ เครื่องแกงเครื่องแกงครับเริ่มที่ อ่าปีปีก่อนครับมีพริกสดมีพริกแกงมีหัวเทียมใหญ่
ครับ
อ่าแล้วหัวเทียมเหล็ก มีหัวหอมเหล็ก แล้วก็ขมิ้นอ่าเกลือ อ่าก็อย่างไรเนี่ย
พริกไทยดำ
อ่าพริกไทยที่ดำครับผมแล้วก็มีหัวกาครับ
ข้าวอ่อน
ข้าวอ่อนครับผมนี่ใบมะกรูด มีตะไคร้ตะไคร้มีไอ้นี่กับไอ้ไรคือก็เดี๋ยวใบส้มแป้นกับท่านผู้ชม
มันมีนะมันน่าจะมีสรรพคุณทางยาเนี่ยนะครับ
อ่ามีสรรพคุณทางยาครับอันนี้เป็นเมนูโบราณครับอ่าใบส้มแป้นถึงก็เตสำคัญครับอันนี้ก็คือก็เรียกว่าบ้านเรา ก็เรียกว่าขี้ปลากไว้
ปลากล้วย
อ่าถ้าว่าเที่ยวป่าด้ากลางก็เรียกฟักข้าว
ฟักข้าว
อันนี้มีสรรพคุณทางยาเยอะครับผมก็วันนี้ก็เป็นเมนูสมุนไพรเลยครับเดี๋ยวแต่คัดไม่ได้ครับท่านผู้ชม
ครับ
คือกระปิ
กะปิ
กระปิหรือเคยบ้านเราครับผมท่านผู้ชมเห็นตังเนี่ย นี่คืออะไรท่านผู้ชมรู้ไหม
อะไรไหมครับ
อันนี้ก็เรียกลูกดมควาย
แดงเลยนะ
อ่าบ้านเราก็เรียกว่าลูกดมควายเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมชมนักกิจ อ่าเด็กอันนี้เป็นนุ่มหวานเด็กแต่เด็กผลไม้เด็กแต่เด็ก
ครับ
เป็นผลไม้ป่าครับท่านผู้ชม
ผลไม้ป่า
อ่าเป็นผลไม้ป่ารสชาติก็ออก เปรี้ยว อมหวานหรือหวานนมเปรี้ยวประมาณนั้นครับนี่ครับ
ไอ้ยังกรอกเอ็นบริจาคให้รายการสยามเมืองยิ้มมั้งนะครับ
ครับ คุณมันจะมีความหอม
ครับลอยเลย
ครับมันจะความหอมจะมาเลยครับ
ไม่เหมือนเครื่องปั่นครับ
อ่าเวลาเก่งความหอมจะดีกว่า อ่าเข้ากระบวนการตำปลาครับ อันนี้อย่างมันตัดออกหล่นไม่ใช่มันกลม อืมกลม
ไม่น่าเลย
ทำไมไอ้กับปลาดุก ปลาดุกนี่เรื่องมากเป็นปลาดุกเตียวว่าค่อนข้างจะเป็นปลาดุกหน้าครับแต่ว่าเลี้ยงนะอยู่
อืม
เป็นปลาดุกหน้าเลี้ยง ทำไมไอ้ของโกเม็ดก็คือ
ปลาดุก
ชิ้นเตาๆไปเลย
แกงดีนะ
แดงแป๊บเลยครับ
เฮ้ย
โอเคครับท่านผู้ชมก็เราใช้ เกลือครับในในการล้างทำความสะอาดปลาล้างเป็นเนื้อเป็นเก้าครับ
ใส่เกลือเลย
อันนี้ใช้เกลือหวานปัตตานีครับ
ร้านแบบนี้
ไม่เดิมแล้ว ล้างความเนื้อความก้าวเชไปสักเดียว อืม นี่ก็เรียกว่าฟักข้าวครับท่านผู้ชมแต่ก็มีป้าเลยด้วย บอกว่าน้องนู้นๆบางคนไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นอยู่ยัง
ว่าข้างในอยู่บนปือ
เป็นจะใด
อืมครับ อันนี้แบบเนียนคือมันยังไม่ก็เรียกว่า อ่าลักษณะอย่างทุกไม่ดีดีครับ
อ่า
อันนี้ก็เรื่องอามามเนี่ยครับ ก็ปอกไปเนี่ย
อืม
นะครับ
อย่าเปลือกมันกินไม่ได้นะอยู่ร้อยนัดเปลือกมัน
อ่า คือถ้าว่าต้องไม่เปิดกินได้ครับเนี่ยกับไอ้กวักกวักเกี้ยวนะครับไกลๆ
อืม ไอ้ปักเกี้ยวเดี๋ยวเล่นเนี่ยต้มต้มไก่ต้มหมูอะไรปะเนี่ย
อ่าใช่แต่เดี๋ยวว่า อันนี้มันเป็นของพื้นบ้าน จะเก่งว่าตะกี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่จะใช้ให้มันนุ่มแต่เดี๋ยวคือใช้โขน
อืม ไปก่อน
จะง่ายๆคือทำแบบง่ายๆครับท่านผู้ชม
อ่าได้ได้
จะใจชนชวนตักเขาก็ได้ อ่าเมนูนี้ ก็ว่าเป็นเป็นยาครับผม
เป็นยากันแล้วนะ
ยาเกี่ยวกับ อ่าหลอด
โอ้
เขาเรียกว่าหลอดไขมันในเลือดเดี๋ยวเลือดได้ไหมเนี่ย
อืม
ตั้งกระทะ ใส่น้ำเตะ อ่า นี่ตั้งกระทะ แล้วก็ได้น้ำเตะแล้วก็ท่านผู้ชม อ่า อันนี้ก็มีวัวก้าซอยครับผมซึ่งอันนี้ขี้ปลากล้วยก็คือปอกได้ไปแล้ว นี่ใบส้มเป็นอ่าใบมะกรูดก็ซอยได้ไปเลยครับผม ซึ่งตามด้วยขี้ปลากล้วยครับท่านผู้ชมขี้ปลากล้วยเรือฟักข้าว อ่าได้ไปเลย ได้เลยได้เลย นะ
ครับได้เลย
อ่า ใส่กะปิเลย
เออไปเลย
อ่าใส่กะปิใส่เกลือไปเลยครับ
เออเก็บติดไม่เก็บ
โอเคครับท่านผู้ชม
โอเคครับ
โอเคครับ โอเคไหมครับท่านผู้ชม
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวก็เม็ดใส่เครื่องแกงเลยครับ อย่าเรื่องแปลบเลย
เรื่องแบบเลย
อืมเอาอย่าปานปาน ตอนนี้ไอ้ขี้ปลาไว้หรือว่าเรือฟักข้าวก็เริ่มเปื่อยเลยครับ
เนี่ยกับกับ
อ่าที่โกเม็ดใส่ก็ไปก่อนนะเพราะว่าต้องการให้ อ่าขี้ปลาไว้เปื่อย อ่าเปื่อยแล้วก็ว่าข้านี่เปื่อยมันกินได้ไหมได้ครับ
ไฟแรงยัง
อ่าก็เป็นต้องการให้ไว้เร่งครับ
โอ้ตะก้าวตะ
ตะเกาเลย มาตอนนี้ก็ร้อยเลยนะ
ครับ
อืม เพิ่มเกลือเล็กน้อยครับ เกลือวันปัตตานีครับ ครับเพิ่มน้ำเล็กน้อยนะ
ครับอยากสดน้ำเล่นอ๋อปานไป ได้
โอเคครับได้แต่โอเคเลยครับผมจะได้ปลานะครับนะ
ครับ
ใช่นะ
ใช่เลย
ใช่นะ
ใช่เลย
ผมเลยนะ
ใช่เลยครับ
โอเคครับท่านผู้ชมได้ปลาเลยครับ อ่า
โอ้เป็นอยู่เลยปะตัว
ตัวนี้ตั้งตัวเลยครับผม
แต่ว่ายน้ำ
ตั้งตัวเลยได้เลย
นี่ก็วิ่ง วิ่งไปเลย
พี่ไว้เลยใช่ไหมอ่าตามโดยใบส้มแป้นครับ
ไม่จำเป็น
อ่าต้องการให้มันหอมแล้วก็เปื่อยดี อืม
อืม
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับท่านผู้ชมอ่าตามด้วยว่ากะทิครับ อ่า อันนี้ว่ากะทิ
ที่อย่ามันหอมเลยนะ
อืมหอมกลงกลางกลงกลางเลยครับท่านผู้ชม
เราได้ใบดำเปเป็นอะไรนึงของกันได้กินเลย
ได้กินเลยใช่ไหม
โอเคครับผม
ปลมครับผม
เอาแล้ว
อ่าเต้นเหลียวก็ยกออกมาเลยครับ อืม เต้นเหลียวก็ต้อยก้อยต้อยก้อย อ่าต้อยก้อยออก ก็ปัตังเดิม
อืม
อืมเดี๋ยวปล่อยให้อ่าเครื่องแกงเสกซึมเข้าไปในเนื้อปลาสักสิบนาที
อืม
อ่าเดี๋ยวก็ชิม ที่เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็มันก็เนี่ยตักใส่หม้อก่อนครับผม กลางกลางเลยครับท่านผู้ชม หย่อมาตัวเรือมาเลยครับ อันนี้ทุดปิดต๊อกครับ ไอ้ปลาตั้งตัวนี่ครับ ปลาตัวก็คือทุดปิดต๊อก
สุดขี้กลางเลยป่ะ
ทุดน้ำโขก
ออกเลยอ่ะ
โอเคครับท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้คือก็เรียกกำเนิดกำเนิด กำเนิดเครื่องแกงใต้ครับแต่ไม่ก่อนอ่าตอนเดียวว่าอยู่ที่บ้านเพราะว่าเวลาทำกับข้าวเสร็จแล้วจะมีน้ำแกงเหลือไปเนี่ยครับ
อืม
ถึงเวลาปรุงเสร็จก็คือครับ เอาข้าวไรไปเลย ครับ อันนี้เมนูโบราณครับ
จ้ะ
อ่าอันนี้คือก็ทำมานานแล้ว <laughs> โควิดเกิดมาถึงก็มีแล้ว เรามาเพิ่งพบเนี้ยนี้เนาะ ในเมืองเราก็คือแต่ว่าข้าวผัดเครื่องแกงครับ
อืม
จริงๆนั่นคือคนสมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ทำมานานแล้ว
ข้าวผัดเครื่องแกง
ครับโดยเฉพาะไอ้ไอ้เครื่องคั่วกลิ้งหนังหวานครับท่านผู้ชม
อือหือ
สุดยอดเลยครับ
คือร้อยแน่
ครับ
พวกยิงหนังวัว
อืม
เออ
ไก่ข้าวของอิสลามอะไร นานาจิดาเก
นาจิดาเก
อ่านาจิดาเกแต่ว่าของเขาอยู่จาวานครับของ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 มุสลิมกินเม็ดข้าว
จ้ะ
กินข้าวต้องไม่เม็ดจานสมัยก่อนนะ
เม็ดเกลี้ยงกริบเลย
ครับเม็ดเม็ดเม็ดเรื่องเรามากินไม่เม็ดตกตุก
เรียกว่าจะเป็นการฝึกลักษณะในที่ดีคือข้าวในจานไม่มีรักเม็ดเลย
ใช่ใช่อันนี้คือเรื่องจริง
<laughs>
ปีไม่ว่างปีตกก็ไม่ว่าง ตู้ไปเร็วเดี๋ยว
อยู่ไกลครับ
อยู่ไกลอยู่ไกลพี่มันอยู่ไกลอยู่นี่ นี่ครับ
อืมที่นี่คือเหมาะเลย
เนื้อจะเหมาะ กรอบเลย หอม
อืมมันหอมนะ
กรอบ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  ว้าไม้บักนอกกับไม้หลกต่อ อันนี้ก็เรียกอะไรครับ
ไอ้เจ้าผม
เจ้าอมครับ เจ้าอมนี่คือหยดเจ้าอมครับจริงๆถ้าเจ้าอมในตอดเคยรสหยดเลยครับ อันนี้เด็ดหยดก่อน
โลกเจ้าผมเนี่ยไม่ก็หยอดเลยน้ำเดือ
ซับครับ
ฟันเลย
กวน
มันปีทำมันนั้น
อ่าครับ
ก็เลยแต่หยอดด้วยเลย
โอเคครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับอ่ารับประทานอาหารรวมๆกันครับอ่า เดี๋ยวก็มีตักไอ้น้องกันก่อน
เกลียดมากเลย
อ๋อเอาข้าวหน่อยๆครับกับหมักๆใช่ไหม
ครับครับครับ
โอเคครับพอตอน
นี้เดี๋ยวบอก
ก็มีจะเอาข้าว อ่าหน่อยๆกับหมักๆเหมือนกัน
ร้อยนี่
ครับ
กลับอยู่ไหนนี่
เดี๋ยวครับครับเดี๋ยว
อ๋อ
เราเราดักรู ได้ได้ได้ดีเดี๋ยวผมวันนี้ตักให้นี้ได้เดี๋ยว
<laughs>
วันนี้เลยครับไม่เปลือกแต่ไม่นะ
เพื่อ
แต่เดี๋ยว วันนี้เรากินให้เราก็ไม่เปลือก ตะปิ้งตะปิ้ง
กินเลยวะ
<laughs> กินเลย
ร้อยเลยแต่นี่ร้อยเลย
อ่า ไอ้นี่รสชาติเดียวกับโตเลย
อืม อืม
เดี๋ยว
แต่นี่ก็ร้อยเลย
อันนี้ก็ปั้นใช่ไหม
ครับ
เออมาตักแกงให้ ครับ การเอาที่เนื้อหรือว่าเอาที่น้ำ
เอาที่มันเป็นเนื้อครับ
คือเป็นเนื้อใช่ไหมครับ
ครับ
จับจับไปเลยวะนะ
ได้ครับ
จับจับไปเลย กินแบบจับจีนไปเลยครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเห็นจับจับไปเลยครับ
น่ากิน
จับจีนไปเลย กินแบบจับจับ
ครับครับครับ
น้ำไหม
ได้ครับ
น้ำอะไร
ปิ้งไหม
ปิ้งน้ำไหมครับ ให้หยอหอมหน่อย ตันมา
อืม
อืม กล่าวได้กูมิดครับท่านผู้ชม จะ ตั้งตัวครับท่านผู้ชม
ตั้งตัวครับ
<laughs> ตั้งตัวตั้งตัว
โอ้
น้ำน้อย
กินปลาตั้งตัวเลย
ๆอ่า ข้าวหน่อยๆกับเยอะๆเสร็จแล้วก็แกว่งไก่กลาง
<laughs> มันคนแต่ก่อนก็ให้กินข้าวเยอะๆนะๆกินกรอบ
อ่าข้าวเยอะๆกับหน่อยๆครับกินตรง แต่เป็นวิธีวิธีดีๆกับสมัยก่อน เป็นวิธีดีๆคือสมัยก่อนก็คือ กับมันคือ มีมากแต่ว่าเขาอยากให้กินปลอมๆมาตอนเย็นๆคือได้ได้กินตัวถึง
ใช่ครับ
เหมือนบางทีแกงงั้นบางทีก็อาจจะมีมากแต่ว่ากับบางอย่างสมมติว่ากับปีติด ปลาทอดปลาเล็บเนี่ยครับท่านผู้ชมบอกปลาทอดปลาเล็บบางทีก็ต้องปั่นคนกินคนกินคนกิน
ครับ
แต่ถ้ากินคนเดียวบางที กินต้องกิน ซึ่งเดี๋ยวคนอื่นไม่พอ
อ่า
ซึ่งแต่ว่าในวงมารยาทของการ กินอาหารแบบสมัยก่อนเขากินปลอมกันบางทีแต่ว่าปลายังอยู่ซีกหนึ่งก็ปั่น อ่ากดกัน
อ่าใช่
อ่า
ก็ไม่งั้นตักมากัน
อ่าไม่งั้นตักหมักเพราะว่าอยู่หลายคน
<laughs> โอเค
ครับผมโอเคครับ
กินกินเลยนะครับ
กินเลยครับตามไปเลยครับ
กิน
อย่าหอมนั่นเลยตามไป อันนี้เป็นอ่าอะไรเลยอ่ะ
ไอจะอมจะอม
อ่าจะอมจะอมอ่ากูไม่ไม่มือเต็มเลยครับผม
อืมอืม
อืม อร่อยวะ กระเทวปิจุลี่
ครับ อืมร้อย อืมมันได้กินหอมไอ้หยด หยด ส้ม
อืม
ส้มเป็นหยดส้มเป็น
จะต้องเป็นอ๋อนี่เลยรสชาติกินรสชาติ
มันได้มันได้กินน้อง
จึงไอ้นู่นบางไอ้
ไอ้ปลา
ไอ้ปลาก็
<laughs> ไอ้กวักเก้าเนี่ยเหรอ
อ่าบักข้าว
กวักข้าวมัน มันละมุนมันไม่เหมือนนู่นนะไม่เหมือนกีปลานะ
ไม่
คนละเรื่อง
ไม่ไม่เหมือนใช่ไหม
กับกีปลาไม่เหมือนกัน
มันมันอ่อนเลย
มันออกแบบ นุ่มนุ่มนวลนวล
อื
มันไม่ได้โปหยับมันไม่ได้เละมันนวล
อื
นี่ก็น่าตำนานนะ
คือนึบใช่ไหม
นึบกับ
อ่าก็ไม่เลยเลยใช้ไปก่อนเราจะไม่บอกว่าถ้าไม่ใช้ไปก่อนนะกลัวว่ามันทุกไม่ดี
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวกลัวปลามันทุกง่ายปลาแก่ซ้ำถึงงานนาทีก็ทุกเลย ครับโอเคครับกินเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม รับประทานปลอมๆกันครับ ตัวเม็ดก็ในหยาด <laughs> รับประทานครับนะ คือดีว่าคุยมากมันจะได้ยากกันเย็นก่อน <laughs> ตอนนี้แบบ ครับ รับประทานอ่าปลอมๆกันครับ อย่า สะบัดรสชาติอันดับดึง
ดึงดึงเลย
ดึงดึงดึงโกเม็ด จะทำการชิม
เอา
ปลาดุก แกงกะทิ
<laughs>
ใส่ใบส้มแป้น แล้วก็ใส่ขี้ปลาไว้
กับ <laughs>
โอเคครับ อย่าหอม
เจียวยาว
หอมนัดเลย
เจียวยาว
อย่าหอมตามนี้ครับ
อืม อืม
อย่า
อืม
อย่า
เป็นเพื่อครับ
หอม หอมกะทิ หอมใบ ส้มแป้น
เป็น
หอมใบมะกรูดหอมหอมหอมเครื่องเครื่องเครื่องเทศหอมเครื่องเครื่องปรุงที่เราได้ คือมันรสมันหอมมาก
อืม
ถึงอย่า หนึ่งถึงมันดาเลยครับท่านผู้ชม
ครับ เป็ดได้เลยครับผม
คือร้อยแบบสไตล์แกงไตครับ
ครับ
มันน้อยถึงเครื่อง
มันต้องแกงมันเนี่ยครับเลย
อืมตามโดยอะไรเลยก็อย่าง
จะอมจะอมครับ <laughs> เดี๋ยวมันก็ติดไปเลยวะจะอม
เจ้าตามโดยเจ้าผมครับ <laughs> ไม่อยากให้น้องๆนุ่นๆจำได้
อืม อืม
เดี๋ยวก็มิดไปย่ำยำมัน
แต่ว่านี่
ครับ
กี่แบบว่าเนี่ย
อย่าบอกว่าอย่าง
มันไม่เหมือน
ชิวชิวไอ้ตามเรื่องไม่ได้
มันไม่เหมือน ไม่เหมือนกี่ปลา
ครับ
ไอ้ควักควักเกี้ยวควักเกี้ยวเดี๋ยวก็ว่า
ไม่เหมือนใช่ไหม
ครับ
อืม
ไม่เหมือนกันแบบว่าไอ้นี่แล้วเรารู้มันนุ่มวะ
หนุ่มว่าใช่ไหม
ครับนุ่ม
อืม
อืม
เดี๋ยวก็ก็อยากตักให้กัน เอ็นเอ็นน้องกันการันตีจัง
นุ่มครับ
ก็อยากตัก อีอยากคิดถึง ปีเดียวนี้กับปีประเทศ ไม่ได้ปะตาอะไรวันเลยโควิดไม่ได้ระบาดเลยมั้งเนี่ย
มันได้ถากันเลย
คิดถึงปีเดียวคิดถึง กับนั่นดอนกันครับ
ครับครับ
ไม่ได้ปะตาอะไรวันเลย
หอยเป็นกำนั้นแล้วนะ
ว่าเป็นกำนั้นเลย เรามีนายบ้านจ้านแล้วก็ต้องมีกำนันดอนนะ
<laughs> ครับ
ครับท่านผู้ชม
อ้ำ
เดี๋ยวก็อยากกิน ขี้ปลากไว้
ครับ
ปากใต้ก็อยากขี้ปลากไว้ ก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าอยากขี้ปลากไว้เพราะว่าสีมันแดง
อืม
สีมัน ออกแดงแดงส้มๆไหมพี่นะ
มันกล้วยอะนะ
นั่นกล้วย ปากใต้เลยอยากหาคือขี้ขี้ปลากไว้แต่ว่าปากใต้กลางก็อยากฟักข้าว
ปลาขาว
ไม่รับปากเนื้อปากอีสานปากหลัง
อ่านี่ไม่รู้นะไม่รู้
บางบางบางส่วนไม่รู้อยากคนมือนะ
ครับครับ
ก็แต่ผู้ชมคอมเมนต์มาเลยครับว่าอยากจะรวมกันว่าขี้ปลากไว้นี่แถว
ไม่รู้เลย
ปากเนื้อปากกลางปากอีสานนั้น
ก็เรียกว่าคือ
อ่า
อ่า
บางคนเราอยากฟักข้าวบางทีก็ไม่ใจนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อืมคือกับ
จะบอกเลยครับท่านผู้ชม ไอ้ ที่แบบว่า
อืม
เหมือนหนังก่อนนะวะเลย ไม่เหมือนอะไรเลย
อืมไม่ได้เลย
แต่ว่าถ้าว่าให้ เปรียบเทียบกับไอ้ไอ้ดันเริ่มนึก ตามมาไกลๆมาละโก อ่าผสมกับฟักเขียว
อืม
คือเนื้อมันจะนึบ
ใช่
นึบถึง นมละมุน ถึงหวานหอมเลย
เนื้อเนื้อมันเหมือนกิน มันอาจจะไม่ว่ามันเปล่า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 อ่อนนะนะแต่ว่ากินกินมันเปล่าอ่อนเลย
ครับ อ่าประมาณประมาณ
ความหนุ่มความนี้นะ
ดึง อ่าเคล็ดไม่ลับกันท่านผู้ชม
ครับ
เวลาแกงได้เร็วเนี่ยเราอย่าตักเลย ตั้งไว้สักผัก
ครับ
ตั้งไว้สักที่บ้านอาที่
ครับ
คือมันไอ้พอเย็นแต่ว่าถึงมัน้
เดี๋ยวปล่อยให
คืน
เครื่องแกงแทรกซึมเข้าไปในเนื้อ
เครื่องแกงครับ จะซึมเข้าไปในเนื้อปลา
สิบนาที
ใช่
จะซึมเข้าไปในเนื้อฟักข้าว หรือว่าขี้ปลาไว้ครับ
ครับ
ถึงมันจะเวลากัดถึงปุ๊บ มันจะได้ตำรับร้อย
อืม
ซึ่งประกอบโดยข้าววันนี้เดี๋ยวเราพัดแบบวิธีโบราณอ่าก็เรียกว่าข้าวพัดเครื่องแกงรูปโบราณสมัยก่อนแต่พอแม่รุ่นโปรุ่นยาก็ทำ
ครับ ครับครับ ครับครับ
สุดยอด
ก็ที่ว่าทิ้งตั้งไว้
อืม
สักสิบนาทีนี่ก็เหมือนแกงเปะนะครับ
ครับ ครับ
แกงเปะก็ตั้งไว้เป็นคืนอ่ะก็ไว้กิน
อ่าใช่ อ่าแกงเปแกงมัสมั่นได้ไหมนะ
แกงได้แล้ว ครับครับ
อ่าโดยเฉพาะแกงมัสมั่น
ครับ
แกงนั่นแล้วครับเขาจะทิ้งไว้หนึ่งคืน
อืม
ก่อนกินเพราะว่าให้เครื่องแกงซึมเข้าไปในเนื้อครับอันนี้คือการเคล็ดไม่ลับ เคล็ดไม่ลับ
เคล็ดไม่รับ
ครับเคล็ดไม่ลับ
โอ้ยเป็ด เป็ดได้เลย เป็ดแบบร้อย <laughs> เป็ดแบบอยากกินเลย
<laughs> คือมันร้อยครับ คือแต่ว่าโกเมนนะพอดีแต่ว่าแบบน้องกันนั่นก็คืออาจจะเป็นตะกิดแต่ถ้าน้องน้องนูๆกินก็ได้ครับเอาจะบอกเนื้อปลาแต่เนื้อปลาไม่เป็ดอะ เนื้อปลาแบบนี้โกเมนรัดน้ำแกงก็ไปหมัก น้องกันรัดน้ำแกงหมักเกินกัน
<laughs> เป็ดครับ
<laughs> โอ้ไม่โกเมนรัดได้
มันร้อนไม่ใช่เป็ด
อืม
แบบเต้
อืม
หัวค้าวะเลย
ครับน่าใจ คือเป็ด แบบร้อนหน่อยว่านะเป็ดร้อนไม่ได้เป็ดแบบ
ครับ
ไม่ได้เป็ดเล็ม
อืม
ไม่ได้เป็ดเล็ม ซึ่งข้าวเดี๋ยวว่าเรารังสรรค์วันนี้ครับอย่าหอม ละมุนละไมเลยครับผม อืม สุดยอด
นี่ได้ได้มือเลยครับข้าวนี้
อืม สุดยอด
โอ้
สุดยอด
มันร้อยนะครับ
คืออยากให้ท่านผู้ชมอ่าตามตามเลยกับเทปนี้ อันนี้ผมจะระเนื้อมากเพราะว่าก็ไม่อยากทำได้รอบแล้วแต่ว่าไม่มีเวลาไม่เข้าจังหวะ อาไม่ไปต้องเป็น
ใช่ครับ
ครับ ยิงไปพบถึงก็ไม่มีวัตถุดิบไม่เข้าจังหวะ
ครับ อ่า
ถึงบางทีถึงมาตอนนี้พบใบจำเป็นทั้งหมดทั้งหมดนั้นส่วนมาก
ครับ
ก็ไม่จะไปพบโจตีนัวเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ถึงมาพบโจตีนัวถึงกินโจตีนัวก่อนวะ
ไม่ไปไม่ไปโต๊ะเร็วเว้ยก่อน
<laughs> พี่ครับท่านผู้ชม
มันได้เลขนี้มัน
อืมก็ตบเลย
ไอ้ลุ้นใช้
อืม
ก้นน้ำตามากเลยครับท่านผู้ชม
อ๋อก็ทำตามมา ก็พอดี
สวัสดีนะครับ
อ่าทีนี้เปล่าเยอะกับท่านผู้ชม
ครับ
เปล่าว่าจุ้งมันไงขึ้น
อ่าจุงเอาไม่ถึง
ครับไว้ขึ้นเปล่าอ่อนกินนักคิดครับ
<laughs>
น่าต้องขาดหงวะ ตอนข้างหน้าขาดหงวะ
ขาดโอ่ง
ขาดหงตังเราถึงไอ้ปีขึ้น
โอ่งเดี๋ยวว่าได้น้ำมัน
ไม่ใช่
อ๋อ
ก็เรียกชาอง
จะโอ่ง
ชาอง
จะโอ่ง
ชาองแบบไม้ไปเดี๋ยวว่าตัด
อ๋อ
ไม้ไปเดี๋ยวยืนบนเนี่ยไม้ไปเอง
ครับครับครับ
ถึงตัดไม้ไปไม้ไม้ไปรถอะไรก็ตัดปุ๊บตำตำขาดขึ้นตำต้น
อืม ชะโอ่ง
ชาอง อย่าไปร่มเป็นห้อมนัดนะ
อ๋อมันมันเนาะไม่ ไม่เหมือนไม่เหมือนใบกรูดเนี่ยได้ใบกรูดกันแต่ว่าเนี่ยมัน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 ชูกันมาแล้วกินล่ะ
อืม ใช่ใช่ตัดกันร้อย อืม
ลอยลอยใบตะแบนนี่ลอย ต้องเลือกเทียวนอนนะครับ
ครับเลือกใบรถอย่าปลาดุกกระร้อยนะ ปลาดุกมัดมาถึงตัวเลยครับท่านผู้ชม ผมใบจำเป็นมันร้อย
ครับ เฮ้ยนัดไปนัดไป
อืม ครับ
เฮ้ยปลาดุกจังเลยไหมกู <laughs>
ฮะเอาเลยไหม
ไม่ไม่ไม่
เราเลย
ว้าใบตะแบนเลยอะ
<laughs> ปลาดุกตามตามเม็ดเลยครับ
ปลาดุกจังเลยไหมกู
ตามไม่ยอมเลยนะ อย่าตามยอมเลย อย่าเนื้อปลาแบบนึบ เก่งปลาแบบนี้คือเนี่ยเดี๋ยวว่าเราอ่าปรุงให้สักตัวเลย
ครับ
เวลาเรา ทำกับข้าวครับ เราปรุง ให้เสร็จให้เรียบร้อย ชิมความ เค็มความเผ็ดความกลมกล่อมมาได้เรียบร้อยถึงเราใช้วัตถุดิบตามหลัง อ่าโดยเฉพาะ
อืม
อ่าแกงเนื้อปลาครับนะแต่แต่เนื้อวัวไม่ปลือ เนื้อวัวไม่ปลือเนื้อวัวไม่ปลือ
เนื้อวัวเนื้อวัวคือยิงเปื้อยิงดี
อ่ากับไอ้นู่นก็แต่งทีหลังได้ครับผมคือไอ้นู่นคือได้ก่อนนึงก็แต่งทีหลังครับผมครับ แต่ถ้าปลาดุกนี่คือแต่งแต่งก่อน
<laughs> ไม่ถึงได้ได้ได้กิน
ได้กินได้กินครับท่านผู้ชมครับไอ้ยอยาก
อ๋อ
อยากจะบอกว่าร้อยครับ
ครับ
อืม
อยากจะตรงแม่ดันมือยม
เอ้ย
กินกันนะ เอามา
นี่ก็เป็น อ่า เอฟซีเด็กเปิดร้านอาหารไล่ตาแล้ว
อืม
เชิญไป ชิมอาหาร ที่ร้านครับ เออโกมิดไม่ก็มีเวลา ก็บางบางบางตันเดียวอันก็โกมิดก็ไปด้วยนะครับนะ บางตันเดียวโกมิดไม่ได้มีเวลาไป แต่ถ้ามีเวลาไปก็จะไปย่ำตรงนี้ประมาณสิบเจ้า
ครับ
เชิญในโกมิดไปรีวิวร้านอาหาร
ไปชิมไปชิมไปชิม
ไปชิมไปชิม ถึงโกมิดบอกเลยครับไปเร็วครับ ไปเร็วครับต้มโจตีดูมาตั้งอะไรกินนะ
<laughs> ได้นะครับ
ครับ
ได้เลย
เราชอบ แบบ โจตีนัวก็ได้นะ
ดีนัวก็ได้
หรือไม่ก็ งานตะลีมั้งครับนะ ไม่ใช่ว่าในโกมิดไปชิมต้มตำอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
เจ้าต้มตำนี่ประมาณเรียเจ้าเลย ต้มตำมันจอบครับ
<laughs>
แต่ว่าต้มตำจะได้ปูหมามันโรย
อืม ไปปูมา
อืมไปประมาณเลย
ใช้ ปลาหมึกลวกอะไรไหม
อ่าครับผมครับผม กำตำตาลี่กันนะ
ได้นะไม่แปลกไม่ได้
ได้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 ไปดีวะ อ่าลาตันไปจุ่มเลยว่าเดี๋ยวเราก็ขี้มันกำลาตันไปจุ่มนะเราจะกินข้าว
อ่ะ ไม่เลยข้าว
ตันไปจุ่มกับดับไปกัน อืม
อืม
นี่
ยอมไปอิ่มมันร้อยอะ
ร้อยครับ
อยากกินเลยแต่ว่าอิ่ม ตัวกินเล่นในท้องน้ำเม็ดเลยเลยปลาดุก
ไอ้ยา โอเคครับท่านผู้ชมกาล่า อ่าท่านผู้ชมว่าหนังกันยับนิดแต่ว่าท่านผู้ชมเล่นมิ้นเนี่ย
อ๋อเลยเม็ดอ่ะ
เล่นมิ้นเนี่ยอ่า
กับกับ
ครับโอเคครับท่านผู้ชมโกมิดอ่าและที่มันรายการสยามเมืองยิ้ม น้องกันน้องกายปีตกปี วันนี้ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมครับผมครับวันนี้อ่าปลึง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  บ้าน โอ้โห
ร้อย
รอยนะโอ้โหรอยนะโอ้โหรอยนะ จุ๊บจุ๊บ